สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอดโจ FC ลานาอีครับ ที่สำนักทะเบียนเที่ยงครับ ตอนนี้ กำลังถ่ายทำวิดีทัศน์นะครับทำสกู๊ปเกี่ยวกับ งานบริการประชาชน ยกกล้องถ่ายมาครับ แม่ติดต่อยังครับ นี่บ่เต้ย อ่ะแม่เข้าไปเลยครับ อ๋อสวัสดีครับ แสดงว่า เต้ยไม่ได้จัดฉากใช่ไหมเต้ย เต้ย สวัสดีครับ อัน เข่าฉากนั่นบ่ครับ มาเข่าฉากเข่าฉาก ทั้งเด็กน้อยและผู้ใหญ่ เอาเบื้องหลังครับ ช่วงเที่ยงนะครับทีมงานเพิ่น ถ่ายเป็นเหมือนกับ ทำเป็นสกู๊ปวิทยาในการแนะนำการบริการประชาชนครับ
นี่บอกครับนี่อีกคุณนะครับห้องนั้นนะครับห้องที่สามมาพร้อมกันเลยครับ อันนี้เป็นห้องสองอันนี้ห้องสาม นี่ครับเดี๋ยวครับพ่อผมแม่กันปุ๊บนี่ เดินไปคู่กันเลยนะครับเดินไปคู่กันเดินไปคู่กันอ้อมไป นี่ ครับเรียกเลยนะครับ นี่ช่องสามครับ เอาสองก็ได้ครับ
บีอย่าไปใกล้เพิ่นเฮาบ่มียูนิฟอร์มคือเพิ่น นั่งเพี่นั่งเพี่
นางโอ้โคตรยอด ชัดไหม เรียกขอเรียกด้วยนะครับ เนี่ยหันหน้าไปข้างนี้ เนี่ยหันหน้านี่เนี่ยหันหน้าไม่ ไม่ได้ทะเบียนราษฎร์นะ เรียนไม่ได้เปลี่ยนดูว่าคุยกันเอกสารไปพอไอ้ปุ๊บก็เดินมาแล้วก็มาครับ รับเรื่องครับ นะครับก็ยื่นเอกสารให้เขาแล้วก็ยื่นเอกสารก็คุยสอบถามไปเลยนะครับ คุยสอบถามไปเลยเพราะว่าถ้าใจเย็น
ป๊าดมีแต่แม่ค้าตอนนี้ขึ้นมามันนี่
ครับตามมาได้ของแนวเสีย โอเคแยกกินเขาไปเดี๋ยวว่าให้ฟังก็แล้วแต่ครับประมาณนี้ บ่เสียครับ โอเคเดี๋ยวครับเนี่ยตั้งแต่เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะครับ ขอสอบนะครับขอสอบนะขอสอบนะครับ ขอสอบนะครับถ้าผมไปอยู่กับมันตั้งแต่วัน
ขอซ้อมขอซ้อมใช่ไหม
ไม่ติดใช่ไหม
ซ้อมซ้อมว่างั้นซ้อม
เดี๋ยวว่าอยู่ได้เลย ไม่ติด คือไม่ถ่ายได้ไม่จะถ่ายย้อนแสงอะไรกัน โอเคครับพร้อมนะครับพร้อมนะครับ and action ครับ ได้ครับเออสมมติครับ
ค่ะ อันนี้มาทำธุรกิจค่ะ
ธุรกิจ
ธุรกิจ เอาไหมแม่
ค้าขายค่ะ ขายกล้วยทอดขาย อย่างละขายกล้วยทอดละขาย
หาเอกนะครับหาเอกสารให้เรา
ขายข้าวโพดขายกล้วยทอด
นี่ครับอันนี้สิแม่เจ้าเส้นอันนี้เด้อ
ชื่อ
โอเค
จ้า
บรรยากาศตอนเที่ยงๆครับ
เออทานเนาะ
เนี่ย
เอาประชาชน
เนี่ยนั่งก็มี นะครับ คือนั่งก็มีทั้งคู่นะ เนี่ย
ประชาชน
โล่งโคตรตั้งมัน พร้อมครับ โอเคครับอ่ะ เอาเลยครับคราวนี้เอาจริงนะครับ ครับประมาณนี้นะครับประมาณในซ่อมเมื่อกี้ซ่อมเมื่อกี้ซ่อมเมื่อกี้ซ่อม อันนี้แค่พ่อกันเลยนะครับก็ ตอนนี้พอเป็นที่เลยครับมากกันโอเคครับเดี๋ยวจะถ่ายแคบๆอีกทีหนึ่งครับ พร้อมนะครับ
อันนี้ก็
เอาจริงนะครับคราวนี้ ต้อง ปิดครับ ต้องครับปิดครับ and action ครับเดินนะครับที่เดินนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ จะมาทำ ธุระค่ะ
มีความสุขเด้อครับอย่าเครียดหลายเด้อ
จ้า
เออ
จ้า
ข้างหลังทำงานปกติเลยนะครับเดินไปเดินมาได้นะครับข้างหลัง ใช่ ข้างหลังยังมากข้างหลังยังออกไป ไม่มี ยัง
ดีมไปแม่เฮาย่างเขากล้องไป
ไม่ใช่ ขออนุญาตย่างมีใช้งานอยู่ข้างหลังไว้
น้องเพิ่นเก่งครับ
ผมมันมีคนเนี่ยนะคือสำนักงานบ้าง
ผมก็บ่กล้าเข้าไปคือกัน
เดินไปเลยครับเมฆเดินไปเลยด้านหลังขยับตัวหน่อยนะครับเพราะจะได้มีคน ครับ ยื่นเอกสารให้กันหน่อยครับ เดี๋ยวนะครับอีกรอบหนึ่งนะยื่นเอกสารให้กันโอเคครับ ยื่นเลยครับ ยื่นเช็คเอกสารครับ ที่เจ้าหน้าที่โต๊ะสองโน้มตัวมายื่นเอกสารให้พี่เสื้อน้ำเงินเลยครับ ยิ้มด้วยความดี ปรับปลื้มยินดีนะครับดีปะครับดีปะค่ะ แล้วตรวจเอกสารเช็คเอกสารครับ ดีครับ
เส้นอะไรอยู่บ่
โอเคครับแม่คนแรกเสร็จแล้วครับสวัสดีเรายางออกมาเลยครับ
จ้า สวัสดีค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะเดินมาครับบ่ต้องเบิ้งกล้องบ่ต้องเบิ้งกล้องยางออกมาเลยจ้าโอเคครับพี่คนที่สองสวัสดีครับขอบคุณครับตามมาครับโอเคครับ
ปอมาไหมเป็นนักแสดง
โอเคครับ ครับนี่
ไอ้ถ่ายสกู๊ปการบริการงานบริการทะเบียนมาแม่มาแม่เป็นพระเอก แม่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 ก็ได้แล้ว แม่มาใหม่ก่อน คนอีกฉากหนึง
ฉากนึงบ่
อ๋อบรรยากาศนะครับ ช่วงเที่ยงๆนะครับสำนักทะเบียนเพิ่น ถ่ายสกู๊ปนะครับการบริการนะครับเป็น วิธีทัศน์แนะนำนะครับการมาติดต่องานของประชาชนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเอาขอบคุณหลายครับขอบคุณหลาย นะครับเป็นวิดีทัศน์นะครับเป็น ทำสกู๊ปทำวิดีทัศน์แนะนำ การมา เป็นวิดีทัศน์ประชาสัมพันธ์นะครับในสำนักทะเบียน อันนี้เป็นของสำนักทะเบียน ท้องถิ่นเทศบาลกำมะลาไสยครับ เอาคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศกองถ่าย คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ นะครับเท่านี้ก่อนนะครับช่วงบ่ายๆแลงๆนะครับเจอกันที่ อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดี๋ยวผมก็สิได้ ออกไปเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันครับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ